สวัสดีจ้า เจอกันแล้วจ้ะเด้อยายนีมื้อนี้พามากินตำบักหุ่งปลาร้านัวนัวนงนงจ้ะข้าวปุ้นแล้วมีลูกเดลิดน้ำจ้า มีปลานิลปลานิลปลานิลตัวบักใหญ่ <laughs> ปลานิลทอดจะซื้อมาข้าวเหนียวอีกหนึ่งกล่องจ้าอ่ะจะได้สิกินจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนี YouTube น้องใหม่ด้วยจ้ะเด้อเอ้ามามากินน้ำกันจ้ะอึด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  อืมบักฮุงเนี่ยมึงตอนบักฮุงเด้ออืม อืมอืมอ่ะอืมบักเกลือหน่อย อืมแซ่บอืมอืมมันจะเด้ออืมตำบักฮุงเนี่ยตอนบักฮุงเย็นนี่นี่เด้อตอนใหญ่ๆอืมแซ่บอืมอืมนัวปลาแดกอืมดึกดึกดึกนะตรงไว้จ้ะอ๋ออืมแซ่บเนาะอืมปลานิลอืมแต่เด้อคืออย่างบ่ออกเรื่องตำบักหุ่งเย็นนี่เนี่ย ตอนโคโลเคเลยอ่ะอืมตรงนี้จ้ะอืม อืม แซ่บเลยเนาะอืม อืม อืม ตอนโคโลกะเลย อืม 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 ข้าวปุ้น อืมอืม น้ำบ่ค่อยมีเด้อมื้อนี้ บักหุ่งตอนใหญ่ บ่ใช่น้ำบักขามเนาะน้ำเลยบ่ค่อยมี อืม อ้าว อืม อืม ขออนุญาตเด้อ สีกปลาแดก <laughs> ของหมัก อืม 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 ปลาแดก นัวนัว แดกนัว แดกนง ใส่บักนี่นำใส่บักเขือเปราะนำอืม ชะอม เข้าไป แซ่บ แต่เด้อเมนูมื้อนี้เด้อ ยายนี ขอเสนอ ตำบักหุ่งปลาแดกนัวๆ อืม อืม ปลานิลทอด อืม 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 ยอด ปลาแดกเป็นตอนเลย นี่แหละ สูตรเดนนี่เด้อกินประมาณนี้แหละ ปลาแดกดิบ ของหมักนัวนัว อืม อืม ข้าวปุ้นนำ ตอนแบบตอนใหญ่น้ำเลยแห้ง อืม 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 ปลานิลทอดกรอบๆ อืม ปลาร้า อืม ตอนบักฮุงด้วยจ้ะเนี่ยเดี๋ยวนี้กินประมาณนี้จ้ะ โอ้ย กันเด้อ กินนำกันเด้อ สูตรบ้านๆ ตำบักหุ่ง เผ็ดๆนัวๆ ตรงจ้ะ อืม แซ่บ มาจ้ะเด้อ อันนี้ยั่วๆอีกได้มั้ยเนี่ย ตำเองกินเอง อืม อืม แล้วก็ดี ขอโทษขออภัยเด้อไข่กินดิบแล้วจ้ะเด้อ ปลาร้าดิบตำบักหุ่งนัว เผ็ดแล้ว พริก โทษขออภัยจ้ะเด้อไข่บุกแดกดิบ อืม อืม โอ้ย อืมเผ็ดเด้อจ้ะเด้อมาเด้อมาเด้อ มากินกันยายณีเด้อจ้ะเด้อ ตำบักฮุงปลาแดกนัวๆปลาแดกดิบ นะ ปลานิลทอด โอ้ยแม่ สุดยอดเลยจ้ะมา อืม แซ่บอืมแซ่บคัก ข้าวเหนียว อืม รำน้ำ อืม ปลานิลเดี๋ยวจะหัว อืม ครับ ส้มตำไอ้กับปลานิลทอดเนี่ยโอ้ยสุดยอดเลยมาจ้ะ อืม ทั้ง น้ำหูน้ำตา ตำบักหุ่ง สุดยอด โอ้ย แซ่บอืมอืม แซ่บ เอาทั้งหนัง มันยืดยาวจ้ะเด้อ อืม ขออีกคำหนึ่งเด้อปลาแดกนงๆเอาตรง อืม อืม แซ่บ กันเด้อ มากินน้ำกันเด้อ ยั่วยั่ว อืมยั่วตอนปลาแดก นัวนี่เลยแดกแซ่บแซ่บ โอ้ยอิ่ม อืม เดี๋ยวไปฉีกต่อข้างหลัง เวลาจะยืดยาวจัดเนาะ อืมเนี่ยจังใดกะ ถ้ามักคลิปนี้ยายนี่กินตำบักหุ่งปลาแดกดิบปลาแดกนัวโอ้ยแล้วก็ปลาเนี่ยจ้ะ ยายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ให้ยายนี่ YouTube น้องใหม่ด้วยจ้าที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อมีอย่างใหม่ๆได้นี่เอ็ดอย่างไม่แจ้งเตือนด้วยจ้าเด้ออย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างให้ยายนี่นะจ้าเด้ออยู่ดีมีแห้งสุขุทุกคนด้วยจ้า รักษาสุขภาพกันด้วยจ้าเด้อขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีค่ะสุดยอด